มา
ไม่กินแป้งเดี๋ยวอ้วน
เฮ้ย กินน้ำมันกินน้ำเนี่ยมันกินน้ำอุ่นนู่นนะ
อ๋อ
มันยังไม่หายมันกินให้มันเสร็จเอ้ยกินให้มันก่อน อย่านี่ฟังฟังฟังพูดแล้วฟัง อย่าขอร้อง
นิดเดียวเอง
บอ
อ๋อ
ได้ อย่า เฮ้ยพูดให้มันฟังเข้าใจปะ
ดุเนาะ
ถามว่าหลวงปู่กิน
นิดเดียวเองอ่ะ
เราหายดีแล้วเต็มที่แล้ว
ไม่ต้องดุขนาดนี้ด้วยอ่ะพี่หรือพ่อ
เขาก็เป็นห่วงไง
อ๋อ ต้องทำหน้าเศร้า
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ